ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะจ๊ะมาวันนี้อยู่กับ G Slot เราจะมาเล่นเกม Fortune mouse กันนะจ๊ะ ยังไงสิ วันนี้เรามากันที่ทุนจุกๆ สองพัน บาทนะ เราจะมา โคนเจ้าอุ้ยยังไงอุ้ยอุ้ยดูผิดเอ้ยมาแล้วจ้ะ เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่อุ้ย เหมือนจะดูนะเฮ้ยอย่าบอกอื ทุกคนยังไง มาไหม เต็มตีนไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอขอเต็มแผงขออืออุ้ยอือยังไงโอ้อย่านะอย่าโอ้โหเหี้ย ว่าเละ โอ้โห อุ้ย รางวัลปลอบใจไปหนึ่งกลุ่มนะทุกคนแปดร้อยเออ ค่อยกระชุ่มกระชวยอุ้ย มาอีกแล้วแปดร้อยนะ เฮ้ยว่าไป ว่าไปทุกคนยังไง มาดิ เฮ้ย หรือจะเอา เอาไม้หน่อยหลอกล่อมันก่อน อือหือ กรุบกรุบ อุ้ยอุ้ย ยังไงสิ อุ้ยอุ้ย ทุกคน โอ้โห ปรับไม้ไม่ทันนะ เอาเลยไหม สักนิดแล้วกันนะ ต้องเว้นให้มันหน่อยเฮ้ยเอ้ยมา เอ้ย <laughs> ใจเย็นนะ ใจเย็นนะทุกคนยังไงยังไงเอ้ยอือหือ มา จัดมาดิ สักบึ้มดิมันจะปังไหมทุกคนอุ้ยต้องมาแล้วนะ ซีดนะ เอาเรื่องอยู่นะ มาหน่อยดิ เฮ้ยอือหือ อุ้ยเป็น ทำไมเป็นส้มมา เอ้ยมาแล้วมาแล้ว เริ่มมาแล้วทุกคน มาไหม โอ้โห โอ้โห วันนี้ดีฟอร์หมดนะอุ้ยมาแล้วมารู้สุด สองพันมาแล้วจ้ะโอ้โหเกือบหมดตูดเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยอือยังไง ยังไงครับผมสี่พันนะจ๊ะโอ้โหดอกนี้สี่พัน บึ๊บอือจุกจุก เฮ้ยเฮ้ยอือ จัดมา จัดมาโอ้โห อึบ สู้เขาโอ้โหสู้เขาลูก อุ้ย ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ให้จี้ด้วยนะจ๊ะ ขัดใจเจมาก เอ้ยโอ้โหผิดลายไปนิดนึง สำหรับน้องๆที่ดูนะที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะจ๊ะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ นะจ๊ะหนูนะ อุ้ย จะบุดบุดอืออืออือมันเป็นยังไงเฮ้ยเมื่อกี้กูได้หกพันแล้วไม่ใช่หรอ โอ้โหเฮีย มา โอ้ยโอ้ยใจคอไม่ดีเลยว่ะ อืม ขอเต็มเต็มขอเต็มเต็มจังหวะนี้ โดนไหม โดนไหมอือหือ ซ่อมกรุบกรุบ เฮ้ยอุ้ยอือหือ นึกว่าจะได้แล้วนะเมื่อกี้ อุ้ยมาแล้วมาแล้วยังไงเริ่มมาแล้วทุกคน เริ่มมาแล้วนะ โอ้ดูดิ ผิดคิวนะหนูหนูมาผิดคิวนะจ๊ะเอ้ยเอ้ยเออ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 ดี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  ต้องอย่างงี้ดิเอ้ยอืออืออ๋อเหี้ย โอ้โห เอ้ยขอเต็มแผงเต็มแม็กหน่อยดิอุ้ยโอ้เอาเหี้ยโอ้ยมองผิดนึกว่าได้ เอ้ยกูเหลือสองพันแล้วล่ะเนี่ย ยังไง แจกสักทีไหม อือหือ คุณพระโอ้มาจ้าดอกนี้ยังไงสองพัน อุ้ยมาแล้วโอ้โหตอนนี้ก็คือแบบ เล่นอยู่กับทุนนี้แหละทุกคนไม่ไปไหนเนี่ยจังหวะนี้ บึบ อุ้ยมาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วทุกคน คุณแม่ค่ะหนู หนูขอร้องแหละยังไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยวายโคตรสวยต้องมายังไงขออุ๊ย อือหืออุ๊ยเอาเอา โอ้โหเฮีย มึงก็เป็นซ้ายได้แบบนี้นะ เออ โอ้โห แล้วก็มาให้รางวัลปลอบใจกูหนึ่งกลุ่ม ไม่ไปไหนสักที มา เอ้ยจัน นึกว่าจะให้อีก ขอนอนเนาะ นอนเนาะจัดมา จะเต็มมา เอ้ย โอ้โห ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะทุกคนเสร็จอู้ยังไงอืมตรงนี้เท่าไหร่ครับสี่พันนะจ๊ะอุ้ยมาแล้วจ้าทุกคน สักทีนะ กูขอแบบเต็มแผงสักดอก <laughs> ขอร้อง อืม เออโอ้โหโอ้โห โอ้โหยังไง อืมอู้มาแล้ว อีกสองพันนะจ๊ะ อืม บุบับ บุบับไหม โอ้โห โอ้ย ขอ หยอกล้อสักนิดอือ ถึงเวลาโอ้ยยังไง ถึงเวลาเป็นสมควรยังจ๊ะ บึ๊บอือหืออือหือ เฮ้ยโอ้ยหมายห้าสิบไอ้เหี้ยเอ้ยเสียดาย แล้วเมื่อไหร่กูจะได้อีกเนี่ย เออสอง สองแถวกรุบกรุบ เอ้ยสู้เขา อือฮึ อุ้ยพอละมั้งถั่วหนู ชอบกินขนาดนั้นเลยเหรอยังไงสิ มาหน่อย เอาหน่อยสู้เขา สู้เขาลูก เออ เอ้ยอุ้ยอู้อีกอันเดียวนะ เกือบมาเต็มข้อ มาไหม โอ้โหมึงเกินไปแหละ ไม่เข้าก็ย้ำไปนะทุกคน ใจเรามันสู้ ไอ้แตงมันเป็นหนังสู้มา มา มาโอ้โหเฮียไม่มาอีก อือโอ้โหได้ส้ม เออเจ็ดพันละนะพี่ โอ้โหเฉียวสันหลังวาบอยู่นะอย่างนี้นะ โอ้ยไอ้เฮียยังไง สักทีไหม อือหือ <laughs> ซูมอีกแล้ว อุ้ย โอ้โห ดูมัน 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 ห้าพันแล้วทุกคน โอ้โห มา มา อื้อ โอ้โห น้ำตาจะไหล เหลือสี่พันทุกคน โอ้ยเฮียหายไปเยอะ จัด อุ้ย อุ้ย อืม มา มา ดอกนี้ อื้อ โอ้ย โอ้โห สมกับที่รอคอย อือหือจุก super mega win หมื่นห้าโอ้ย พอแล้วไอ้เหี้ยเป็นการเล่นที่ว่าเสียวจัดเลยนะทุกคน โอ้ย เอาสักนิดไหม เนาะ เผื่อเข้านะ บึ๊บ อืม ไม่มาเลยนะ โอเคพอเลยแค่นี้นะ ไอ้เหี้ยแทบขาดใจนะ ทอดเลยนะ โอ้โห กว่าจะมา โคตรหวาดเสียว ถ้าใครอยากเล่นนะ ดูที่คอมเมนต์นะ จีปักหมุดไว้ให้แล้วนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย